ครับสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราพามาชมนะครับคันนี้จะเป็น GPX หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ ตัวนี้รอบคันนะครับผม สีสันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถมือเดียวนะครับ ไว้ไมล์น้อยนะครับคันนี้ คันนี้ไมล์สองหมื่นกิโลนะครับผม เครื่องดีเลยนะครับ เอกสารมี เล่มโอนนะครับภาษี 65 นะครับ ไม่ขาดนะครับ ระบบเครื่องยนต์กันนะครับผม เลขไมล์ก็ตามนี้เลยนะครับ ครับ เครื่องนะครับ ไฟครบทุกจุดนะครับ เครื่องนะครับแน่นๆนะครับผม ใช้งานยาวๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรรถอยู่เมืองยโสธรนะครับ รถอยู่เมืองยโสธรมาลองขับขี่ดูก่อนได้นะครับ